โอเค โอเค เออ ได้ยินเสียงไหมฮัลโหล โอเค เสียงอันนี้พร้อม โอเค เรียบร้อย โอ้เสียงดัง ดีเสียงนี้ก่อน เออ เสียงดังมากเลยอะ ผมว่าผมต้องหรี่เสียงหูฟังซะหน่อย โอเค ตอนนี้หรี่เสียงหูฟังแล้วนะฮะ แล้วก็จะหรี่เสียง โอ บี เอส ด้วย โอเค ใครเข้ามาแล้ว มาวันนี้จะมาแก้มือ ไอ้เจ้าตัวนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว กด full screen ได้ไหมเนี่ย full screen ดิ เอฟ สิบเอ็ด ฮัลโหล full screen ไม่ได้หรอ full screen ไม่ได้คุณผู้ชม ทำไงดี เราเป็น full screen full screen ไม่ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้มันหายตรงนี้ไป โอเค วันนี้มาแก้มือกับเพลงวิตตี้นะครับ มาแก้มือฟรีเพย์ได้ไหมเนี่ย ว่ามันน่าจะมีนะ โอ้โห แหลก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  อ่ะ เพลง Overhead มาเลย normal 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 เอาแล้ว มาแล้ว โอเค เสียงชัดแจ๋วปะ วันนี้มาแก้มือนะ ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนดูเลย เฮ้ย เฮ้ย ลืม โอ้โอ้ my god เอาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย มิสไปยี่เอ้ยสามสิบสี่นะ ไม่มีคนดูเลย ฮัลโหล คนดูเข้ามาดูกันหน่อยก็ได้นะ คนดูนี่คือไม่ไม่เข้ากันมาเลย คนดูเข้ากันมาหน่อย ไม่มีใครดูเลยครับ มาเพลงยากสุดหมด hard ผมว่าไอหัวระเบิดมันน่าจะระเบิดแล้วนะ โอเคระเบิดแล้ว โอ้โหโหโห เดทเดทอย่างเร็ว โอ้โหอ้าวโอ้กด return ไม่ได้หรอ เอาโหมด easy มาเล่นก่อน ไม่รู้ว่าเล่นผ่านไหมนะ โหมด normal ก็ยังไม่ผ่านเลย easy ก็ไม่รู้จะผ่านไหมโอ้โห easy ก็เยอะละเออ easy เขายังโอเคหน่อย เออ ไม่มีคนดูเลยอ่ะ ฮัลโหลเวิลด์ไม่มีคนดูจริงๆเหรอ เฮ้ย ถามจริง ไม่มีคนดูเลย อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนเกมแล้วเปลี่ยนเกมนะ เกมนี้เล่นแล้วไม่หนุก เปลี่ยนเกมนะ เป็น Roblox เปลี่ยนเป็น Roblox ดีกว่า Roblox ถุงพันอก เปลี่ยนหน้าปกด้วย อ่ะ นี่หน้าปก โอเค อ่ะ เกมนั้นไม่มีคนดูเลย มา Roblox ก็ Roblox เว้ย เหมือนเดิม เกมเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะนะ Roblox dot com เออ เล่น Funky Friday เหมือนเดิมนะครับ เราจะไม่จอยเพื่อน หรือว่าจอยดีวะ ไม่รู้จะคือจะไม่จอยไอ้เพื่อนของผมนะ แต่จะไปเล่นเซิร์ฟอื่น เออ ลองเลื่อนลงมา ยังไม่มีใครมาเลยจริงๆนะครับ คุณผู้ชม ไม่มีใครมาเลย Enter ดิ อ้าว ไม่ได้ หนึ่งสองห้า สุ่มเอา เออ สักสิบ player of สิบสี่ อันนี้ก็เล่นได้ โอเค Funkin Friday มาแล้ว ไม่มีใครมาเลยอ่ะ ฮัลโหล อ่ะเพื่อนมาแข่งกันไหมรอโหลดแป๊บนึง รอมันโหลดแป๊บนึง อ่า อ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาแข่งกับเรามา เพื่อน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 มามาเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้ จะแข่ง player หนึ่งอ่ะ โอ้โห ไม่มีใครแข่งเลย ไม่มีใครมาแข่งเลยนะ เออ เพื่อน ไม่มีใคร เงียบ เงียบกริบ แชทมีใครอยู่ไหม เออ มีใครก็ได้มาแข่งหน่อย วันนี้ไม่มีใครดูเลย ศูนย์คน ศูนย์คนนะครับ ศูนย์คน เล่นคนเดียวก็ได้ ไม่มีใครมาเล่นด้วย เล่นคนเดียว เล่นโซโล่จนกว่าจะมีคนมา ก็ได้ point เหมือนกันนะ อ้าว เพื่อน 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 ออกจากสตูแล้วเหรอ ไอออกจากการร้องเพลงแล้วใช่ไหม เฮ้ย ใครก็ได้มาแข่งกับเราหน่อย อ่าเออเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแข่งแล้วเพื่อนมาแข่งแล้วมามามาเพลงนี้เลย มาวันนี้ลืมเปลี่ยนท่านะครับ ไม่เป็นไรใช้ท่าอะไรไปก่อนก็ได้แล้วแต่นะครับอย่างนั้นก็ให้มันเล่นได้ก็พอ มา เอาเพลงหายเพลงเพลงเพลงแวร์เพลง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 เฮ้ยเพลงหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงหาย เพลงเสียงเพลงหาย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมเสียงเพลงหาย เสียงเพลงหายคุณผู้ชมแป๊บนึงนะเสียงเพลงหาย โอ้โหผิดแบบรัวๆ คุณผู้ชมแป๊บนึงเสียงเพลงหายเสียงเพลงหาย โอเคอันนี้ดังเกิน อันนี้ดังเกิน โอ้โห ไม่มีใครเข้ามาดูเลยอะ เดี๋ยวทำไมมันไม่มีใครมาดูเลยจริงๆเหรอ The fuck ไม่มีใครมาดูเลย ฮัลโหลเวิลด์ เฮ้ยมาดูกันหน่อยดิฮัลโหล เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลเวิลด์ไม่มีใครมาดูเลยครับคุณผู้ชม ไม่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 มีใครมาดูจริงๆอะ เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไงฮะเป็นไปได้ยังไง ไม่มีใครมาดูจริงๆเหรอ ยังไม่มีใครมาดูเลยคุณผู้ชม โอ้โหไม่มีเลยไม่มีการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไม่มี คอมเมนต์ก็ no comment แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม ผมก็เปิดเป็นโหมด Public นี่ทำไมมันไม่มีใครมาดูเลยนะไม่มีใครมาดูจริงๆเหรอ โอ้โห โอ้โหจะบ้าตาย ไม่มีใครมาดูเลยครับคุณผู้ชม ไม่มีเลย ไม่มีแม้แต่นิดเดียวไม่มีแล้วนะครับ การดูของคลิปผมไม่มีจะจบ stream แล้ว ยังไม่มีใครมาดูเลย โอเคครับ ปิด stream ไม่มีใครมาดู ดูย้อนหลังเอา นะ ไม่แล้ว